โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย เป็นโรงเรียนมัธยมแบบประสม คมศ.1 รุ่นแรกของประเทศไทย ในจำนวน 6 โรงเรียน ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2510 เป็นแบบสหศึกษา ในปีแรกที่เปิดสอน ได้อาศัยเรียนที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน จนกระทั่งวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2511 ได้ย้ายมายังสถานที่ปัจจุบัน จึงถือว่าวันนี้เป็นวันก่อตั้งโรงเรียน ปัจจุบัน โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีพื้นที่ทั้งหมด 63 ไร่ 1 งาน 37 ตารางวา จัดการเรียนการสอนนักเรียน ภายใต้ปรัชญา To each his own ability บุคคลพึงกระทำให้เหมาะสมตามความสามารถ ตราประจำโรงเรียนเป็นรูปวงกลมซ้อนกัน ภายในวงกลมมีคบเพลิง ฟันเฟือง วงเวียนแบ่ง ลูกดิ่ง และลายกนก ด้านบนเขียนว่า แก่นนครวิทยาลัย คำขวัญของโรงเรียน จัญญาดี มีวิชา กีฬาเด่น เป็นงาน สีประจำโรงเรียน แสดดำ ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นทองกวาว หรือดอกจาน อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักแก่นนคร รักสิ่งแวดล้อม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย เป็นผู้นำการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มุ่งสู่มาตรฐานสากล ดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงยาเสพติด รักสิ่งแวดล้อม พันธกิจของโรงเรียน 1. ส่งเสริมสนับสนุน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่ความเป็นเลิศทางวิชาการ 2. พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล 3. ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมให้นักเรียนดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพและมีความเป็นมืออาชีพ 5. สถานศึกษาปลอดภัยจากปัญหายาเสพติด 6. ผู้เรียนมีจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดและรักสิ่งแวดล้อม 7. สถานศึกษามีระบบบริหารจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ 8. ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา การบริหารงานในโรงเรียน โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย บริหารงานโดยใช้ระบบคุณภาพและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยมีนายเจือหมายเจริญ เป็นผู้บริหารโรงเรียนคนแรก และปัจจุบันบริหารโดย ดร.วิรัตเจริญเชื้อ ผู้อำนวยการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย และรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง 4 ฝ่าย ประกอบด้วย นางสาวิตรีซาตา รองผู้อำนวยการฝ่ายธุรการ นายไอรดินแสนขวา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นายกฤษฎาพันธ์พงษ์บริบูรณ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายปกครอง และนายวรวุฒิดาวงศา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา ยกระดับคุณภาพผู้เรียน และเสริมสร้างสิ่งแวดล้อม ภูมิทัศน์ภายในโรงเรียนให้มีความสวยงาม มีการจัดการเรื่องสิ่งแวดล้อมที่ดี เน้นวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะ ดนตรี กีฬา จนเป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองนักเรียน ทั้งในจังหวัดและในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงได้ส่งบุตรหลานเข้าศึกษาในโรงเรียนแห่งนี้เป็นจำนวนมาก ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งสิ้น 4,135 คน ผู้บริหาร 5 คน คณะครู 198 คน บุคลากรทางการศึกษา 1 คน ครูอัตราจ้าง 21 คน และนักการภารโรง 7 คน จากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ได้รับมอบหมายจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นศูนย์ประสานงานการจัดการศึกษา และโครงการพิเศษ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนบทบาทของโรงเรียนดังต่อไปนี้ 1. ศูนย์ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ พสวท.
2. โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ กิฟเทด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 3. ศูนย์เครือข่ายพัฒนาการสอนภาษาเยอรมัน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ 4. ศูนย์โรงเรียนในความร่วมมือแห่งอนาคต พัช โดยสถาบันเกอเท 5. ศูนย์เครือข่ายพัฒนาการเรียนการสอนภาษาฝรั่งเศส สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ 6. ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ แอริก 7. ศูนย์แนะแนว เขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 8. ศูนย์อบรมครูวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ สสวท 9. ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย จังหวัดขอนแก่น 10. ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนเคมี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 25 โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย เป็นโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School มีความมุ่งมั่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก โรงเรียนยังได้จัดประสบการณ์ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านภาษาวัฒนธรรม อาเซียนศึกษา มีห้องนิทรรศการ อาทิ การจัดนิทรรศการอาเซียน เศรษฐกิจพอเพียง และ To be Number One ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับนักเรียนได้เป็นอย่างดี มีการจัดกิจกรรมมหกรรมโครงการโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย ปีการศึกษา 2557 ได้แก่ มหกรรมกิจกรรมอาเซียนศึกษาแก่นนครวิทยาลัย มหกรรมชมรมกีฬาแก่นนครวิทยาลัย มหกรรมนิทรรศการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทะคือมิ่งขวัญลาภประชาไทย มหกรรมคอนเสิร์ตแก่นนครวิทยาลัย และมหกรรมกีฬาฟุตซอล พระอุดมประชาธรแก่นนครวิทยาลัย จากการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และได้รับความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องด้วยดีมาโดยตลอด ส่งผลให้โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย มีผลงานที่โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ สร้างเกียรติยศและความภาคภูมิใจให้กับสถาบันการศึกษา ดังนี้ 1. โรงเรียนรางวัลพระราชทานสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษา ปีพุทธศักราช 2525 และปีพุทธศักราช 2545 2. โรงเรียนผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO 14001 ด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม ปีพุทธศักราช 2552 3. โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ รางวัลชนะเลิศ ระดับเพชรยอดเยี่ยม ปีการศึกษา 2551 4. ได้รับป้ายสนองพระราชดำริสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีพุทธศักราช 2552 5. ได้รับโล่และเกียรติบัตรโรงเรียนต้นแบบเงินทองของมีค่า จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ปีพุทธศักราช 2553 6. ได้รับรางวัล โรงเรียนรักการอ่านยอดเยี่ยม ประจำปีพุทธศักราช 2554 ประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ 7. ได้รับรางวัล เสมา ปปส.ระดับดีเด่น โครงการสถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่น ประจำปี 2554 ในด้านความรู้ความสามารถ นักเรียนโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย มีความสามารถเป็นเลิศ ทั้งด้าน IQ และ EQ นักเรียนโครงการพสวท ได้รับทุนการศึกษา ศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ณ ต่างประเทศ ดังนี้ ปีการศึกษา 2556 นางสาวสร้อยสิริชาริน และนายวารุธทวินรัก ศึกษาต่อสาขาคณิตศาสตร์ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา ปีการศึกษา 2557 นางสาวฉันชนกสุดตา และนายทศพลผลชารี ศึกษาต่อสาขาชีววิทยา ณ ประเทศสหรัฐอเมริกา และนายเปรมอนันต์ชัยเสนา ศึกษาต่อสาขาฟิสิกส์ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกัน เกียรติยศและความสำเร็จของนักเรียน นักเรียนโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย และโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร ทีมแก่นปทุม ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันฟิสิกส์สัประยุทธ์ ปีการศึกษา 2556 โครงการพัฒนาอัจฉริยภาพด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ นายธนทร ไฟเจริญมงคล นักเรียนโครงการพิเศษวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลเหรียญเงิน และรางวัลคะแนนสูงสุด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การแข่งขันฟิสิกส์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 13 รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ประเภทโครงงานวิทยาศาสตร์ สาขากายภาพ ชื่อการใช้แสง UV ในการเลือกตรวจสอบไอออนของเงิน ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลชนะเลิศอ่านฟังเสียงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ชาย ปีการศึกษา 2555 จัดโดยธนาคารธนชาตจำกัดมหาชน โรงเรียนมีศูนย์วิทยาบริการอาคาร ICT 40 ปีแก่นนครวิทยาลัย ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจ ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย มูลนิธิแก่นนครวิทยาลัย ศิษย์เก่า คณะครู อาจารย์ นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มีจิตศรัทธา โดยการนำของพระอุดมประชาธร อลงกตติขปัญโย เจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย อาคาร ICT เป็นศูนย์วิทยาบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ ใช้จัดการเรียนการสอน ครู นักเรียน และบุคลากรทุกคนได้ใช้ประโยชน์จัดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ ด้วยความพร้อมในพื้นที่อาณาบริเวณ อาคารสถานที่และบรรยากาศอันร่มรื่น มีพื้นที่สีเขียวที่เสริมสร้างบรรยากาศให้น่าอยู่น่าเรียน เน้นโรงเรียนดีมีสุข มีความพร้อมด้านบุคลากรและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ส่งเสริมการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพ มีคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาและมาตรฐานสากล นักเรียนประสบผลสำเร็จด้านการศึกษา สร้างความภาคภูมิใจ สร้างเกียรติประวัติที่ดีงามให้กับแก่นนครวิทยาลัยตลอดมา